โอ้ยใครแน่
Excuse me, are you a cabbie?
อุ้ย No, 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 I do not work in a golf course. ไม่ได้ทำงานในสนามกอล์ฟนะ I die taxi.
Die <gasps> ตายในแท็กซี่ You died in the taxi? Wait, wait, wait. Are you a ghost?
ไม่ได้เป็นผีได้แท็กซี่อ้ายอุ้ยได้แท็กซี่เนาะได้อ่า
Okay. Oh, yeah. You mean drive, ดอรอ drive. You drive a taxi.
I drive taxi. ใช่ใช่ใช่
Yes, or you can call it a cab. A cab, C-A-B, cab. Like, so you're a cabbie.
Cab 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 อ๋อ
Cabbie, yeah.
ร้อนแมันบอร้อนใช่ไหมเอาหมวกแก๊ปใช่ไหม
Oh, no, that's cap.
มาแถวนี้มี
Cap, C-A-P. I'm talking about a cab. Taxi cab, C-A-B.
ไม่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 แท็กซี่
อ่าแท็กซี่ก็ได้ หรือจะเรียกว่า cab ก็ได้ครับ C-A-B
เอาแคบหมูหรือแคบวัวครับ
โอ้ยนี่ เมื่อกี้ผมมาเติมน้ำมันแอบได้ยินมันตั้งนานแล้วครับ โทษนะครับ
<laughs> ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเนี่ย
อ่า
มากินเผือกอยู่เมื่อกี้ก็เลยต่อมของขึ้นฮะ
โอเค
แท็กซี่ภาษาอังกฤษใช่ไหม แต่ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่า cab เหมือนเป็นคนใจแคบ ห้องนี้มันแคบ a cab ก็เป็นหนึ่งคำของคำว่าแท็กซี่มันจะเต็มๆ
อ๋อ
taxi cab
อ๋อไม่ต้องไปแปลว่า deep fried อะไร pork skin อะไรเงี้ย
อันนั้นมันแคบหมูนั่นมันแคบหมูมันคนละอย่างกัน
ไม่ใช่อะ
so ถ้าหมวกมันต้องเป็น cap ใช่ไหม แต่ว่าแท็กซี่ก็คือ cab so คนขับแท็กซี่ก็คือ taxi driver หรือ cabbie ก็ได้
โอ้ก็ถูกแล้วอ๋อ yes yes I am a cabbie
อ่า
อ๋อ
พี่พูดภาษาอังกฤษได้
เอาล่ะ
ใช่
ชวนเขาคุยได้ว่าเขาจะไปไหนมาทักทำไมอ่ะ
โอเค Where is your dead station?
โอ้ตายแล้วแต่สถานีตายน่าจะต้องเป็น
My dead station.
destination นะพี่นะ
Destiny อะไรนะ
destination
อ๋อไม่ใช่ dead station เหรอ
ไม่ใช่นะ สถานีตาย
dead station มันแปลว่าอะไร
Dead station สถานีที่คุณจะตายครับใช่
ว่า
destination จุดหมายปลายทาง
Destination
อ๋อ
Yes.
แต่จุดหมายปลายทางเราทุกคนก็คือตายอยู่ดีนะก็ถือว่าถูกถือว่าถูก
เนี่ย นั่นมัน ใช่ใช่ so where are you going หรือว่า
Okay.
where is your destination
Or you could say where are you heading or where are you headed.
เฮ็ดอีหยัง
No, ไม่ใช่ head นะฮะ
เฮดคือนี่เฮดบักซีดาอยู่นี่
อ๋อไม่ไม่ไม่เฮ็ดภาษาอังกฤษอ๋อ
บ่แมนบ่แมนนะฮะบ่ได้ว่าอีสานน่ะภาษาอังกฤษนะว่า
อ่า อ่า
where are you headed หรือ
อ๋อ where
where are you heading ใช้แทน where are you going.
so where you heading ก็คือมุ่งหน้าไปทางไหน
นะ
Where are you heading?
บักซีดาจะไปสายครับเนี่ย
Yeah. I want to go to Wireless Road. Yeah.
ฮะ Why
Wireless Road.
wireless ถนนทำไมน้อยเหรอ
Wireless?
Why wireless ทำไมผมน้อยลงเออทำไม
เออ
wireless
No, wireless like ไร้สาย yeah, wireless.
เว้ยแบบจุดเลย your
But right by the U.S.
destination
Embassy.
U.S. Embassy
Yes.
X โอ้โหไปหาท่านทูตเลยเหรอ
Yes. Uh-huh.
นั่นมัน ambassador
อ๋อเหรอ
no สถานทูต embassy
Embassy
อ๋อ
Yeah.
you want to go to the U.S. Embassy on วิทยุ
Yes.
ไอ้ถนนวิท
Ah.
ยุร ถ
Yeah, if you want to translate radio road radio ใช่
อ๋อ radio แปลว่าวิทยุแต่เขาก็เรียกว่า
ใช่
wireless road.
Wireless
อ๋อ เพราะมันวิทยุมันไร้สาย
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ ไม่หรอกจริงๆ
โอเค
แถวนั้นนะย่านนั้นน่ะคือสถานีวิทยุแห่งแรกของประเทศไทย อยู่ตรงแถวแถวศาลาแดง
อ๋อ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ๋อ so wireless road แถวนั้นก็เรียก wireless road
โอเค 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 go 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 go
Oh, wait, wait. After that, can you take me to the Oriental?
ฮะ Where?
After we go to the U.S. Embassy, can you wait?
สถานทูต
Wait for me there.
ให้รอ
Yes, and then I'm going to go in and do my affairs, get my business.
มีชู้เหรอ
No, I'm going to get my personal affairs taken care of.
อ๋อเรื่องส่วนตัว
เดี๋ยวมีชู้พูดไงนะ
To have an affair ถ้ามีชู้นะครับก็คือ
อ๋อ
to have an affair.
เขามีงานแฟร์ have a fair เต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 
Oh, no. ก็ออกเสียงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอันนั้นคือ have a แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ fair fair
อ๋อ
อ๋อ have a fair
นะครับ
แต่ถ้า
แต่อันนี้
อ๋อ
แปลว่าอะไรนะ
affair affair แปลว่าธุระฮะ
อ๋อ
ใช่
ผมดูรายการ
นะ
Cat English มาหรือว่า you have to run some errand ใช่ไหม errand
อ๋อน่าจะเอแลนเอแลน
เอ errand
อีแลนเอแลน
อ๋อ
อีลันอีลัน
คล้ายๆอีแตนบ้านข่อยปะ
เอแลนเอแลนอ่ะ run some errand อ่ะ
No, I need to run some errands นะคล้ายคล้ายคำว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะคิดก่อนนะคิดก่อนนะเอ๊ะ
ทำ เอ๊ะอ๋อ
เอ
errand errand
เอรนเอรน
อ๋อผมรู้ละเอ๊ะวิ่งก็คือเอ๊ะ
คิดก่อนนะ
run
<laughs>
errand
อ๋อทำธุระไป
errand อ๋อ
Errands, yeah, run some
ทำธุระ
ไป
errands.
ทำธุระอ๋อ So after you go to U.S. Embassy, you want to go to where?
I want to go to the Oriental.
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วโอเลนเตน
Oriental.
โอเลนเตน
Oriental.
โอเลนเตน
Oriental.
มันก็ที่เดียวกันละครับ
แท็กซี่เนี่ยเรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับ แต่ฝรั่งเขาจะเรียกอีกหนึ่งคำก็คือ cab เหมือนคล้ายๆ ห้องนี้แคบ หรือคุณเป็นคนใจแคบนะฮะ a cab นั้นถ้าฝรั่งนะครับไปบอกคุณว่า "Can you get me a cab?" ก็อย่าไปซื้อแคบหมูหรือว่าหมวกแก๊ปให้เขานะครับ เพราะว่า cap cap เนี่ยจะเป็นเสียงสั้นๆนะฮะเป็นหมวกแก๊ปนั่นเองครับ แต่ถ้าคุณออกเสียง gap เนี่ย gap เดี๋ยวฝรั่งก็ฟังเป็นช่องว่างอีกนะครับเราไปกันใหญ่ดังนั้น cab ก็คือแท็กซี่ cap ก็คือหมวกนะฮะหรือแม้กระทั่งฝาขวดนะฮะแต่ถ้า gap ก็คือช่องว่าง ต่อไปนะครับผมเราก็รู้จักคำว่า drive ก็คือขับรถนะฮะ แต่ถ้าออกเสียง di คือไม่ออกเสียงตัว r กับตัว v เนี่ยฝรั่งก็ฟังว่าตายหมดเลยนะฮะ คนขับรถก็คือ driver so taxi driver ชาวไทยรู้จักอยู่แล้ว แต่ก็จะมีอีกหนึ่งคำนะครับ ก็คือคำว่า cabbie นะซึ่ง cabbie ก็ไม่ใช่คนถือถุงกอล์ฟนะฮะนั่นมัน caddy นะฮะ คนละอาชีพกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าจะถามฝรั่งนะครับ อย่าลืม "Where are you going?" นะครับ ไม่ใช่ where you go where you go นะครับ และอย่าลืมถ้าฝรั่งเขาถามคุณ "Where are you going?" คุณสังเกตไวยากรณ์มายังไง คุณก็ตบด้วยไวยากรณ์นั้น อย่างเช่นจะไปห้องน้ำ I'm going to the toilet เป็นต้นนะครับ แต่นอกจาก where are you going นะครับ บางทีก็จะมี where are you heading คุณกำลังมุ่งหน้าไปทางไหน แล้วคุณก็จะไปทางไหน ไปทางทิศทางไหนก็ได้ หรืออันนึงก็คือ where is your destination ที่หมายปลายทางของคุณนั้นอยู่ที่ไหนนั่นเองครับ เมื่อกี้คุณอาดัมเขาก็บอกครับว่าเขาจะนะครับ get some affairs done นะฮะ affair ก็จะแปลว่าพวกกิจกรรมนะฮะหรือภารกิจที่ตัวเองต้องทำนะฮะแต่ถ้านะฮะ affair อันอื่นนะครับก็จะมี have an affair อันนี้จะแปลว่ามีชู้นะฮะ have an affair แต่ถ้า have a fair เฉยๆเนี่ยก็น่าจะประมาณว่า มีงานนิทรรศการจัดกันอยู่นะครับ FAIR fair ก็แปลว่ายุติธรรมก็ดีนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับทำธุระนะครับทำธุระเนี่ยพี่น้องชาวไทยชอบบอกว่า I have to do some personal business โอ้โหน่าไปทำธุรกิจส่วนตัวเลยนะครับดังนั้นครับนั่นเป็นอะไรครับ run some errands นั่นเองครับ run some errand ออกเสียงว่าเอ๊ะแล้วก็ run นะฮะฝรั่งบางคนก็บอก do some errands ก็ได้ หรือวิ่งไปทำธุระแป๊บหนึ่งก็คือ run some errands หรือว่าถ้าเป็นธุระอย่างเดียว I have to run an errand นั่นเองครับ